สวัสดีค่ะ รอบนี้ เลอ โอ้ย เลอ ขอโทษ เลอออกสื่อ รอบนี้ไม่ได้มานั่งขายของ แต่ถ้าใครสนใจจะซื้อก็ทักได้สั่งได้จ้า แดดแรงมาก ดูแดด คือแบบแดดแรงอะ เปรี้ยงเปรี้ยง เห็นไหม เปรี้ยงเปรี้ยง แต่ที่นี่บรรยากาศ สวย สวยจริงดูนะ ดู อันนี้หน้าบ้านเราขายของ ขายขนม ดูไม่ได้เราติดเขาเห็นไหมเห็นไหม มีเขามีเขามีเขารอบด้าน เขารอบด้าน บ้านเขาไม่ใช่บ้านเราอันนี้ นี่คือหน้าบ้าน นั่งอยู่หน้าบ้าน อันนี้ห้องเรา นี้นะคะ เราจะมานั่งเล่น ชมนกชมไม้ อยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง <laughs> อยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง ปู
ปชาวหลา
ปูอัดคลิปอัดคลิป ยิ้มหวาน ปูหายดีแล้วเนาะ ปูสู้ๆ ใช่ไหม
สู้
สู้อ่ะ <laughs> หายดีดีขึ้นแล้วดีขึ้นเยอะเลยใครที่เป็นห่วงและให้กำลังใจมากับปู่นะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆนะคะ ปู่แข็งแรงแล้วดีขึ้น คนอายุคนแก่ที่นี่อายุแบบ แข็งแรง แข็งแรงจริง ไม่รู้เขากินอะไร เชื่อไหมสายตาเนี่ยเขาแบบดูอย่างได้อย่างเลย ตานะอายุ46 ปีนะ จะเต็มวันที่15เนี่ย มองอ่ะ เป็นคนที่สายตายาวอ่ะ มองอะไรมองไม่ค่อยเห็น ยาเม็ดเล็กๆอ่ะ ตาทำหล่นอ่ะ ตามองไม่เห็นอ่ะ แต่ปู่มองเห็นอ่ะ <laughs> ปู่มองเห็นอ่ะ อ่านหนังสือเห็นด้วยแต่ตาอายุน้อยกว่าปู่ตั้งโอ้โห40-50 ปีอ่ะ ตามองไม่เห็นอ่ะ <laughs> ตามองไม่เห็นมาทำยาหล่นนะหา ให้หลานสาวหาไม่เจอ ปู่หาปู่บอกอยู่นี่ว่าสัน <laughs> สายตาดีมาก สุดยอด แข็งแรงตัดฟืนนะ ตัดฟืนนี่โอ้โห กระเด็นกระดอน หักกันโป๊ะโป๊ะโป๊ะให้เราไปหวังดีไปช่วยตัด ไม่หักสักอันเลย <laughs> อากาศร้อนมาก แต่ถ้าที่นี่มันก็จะดีกว่ากรุงเทพอย่างก็คือว่า ถ้าเราอยู่นั่งอยู่ในร่มเนี่ย ถึงจะมีแสงอย่างนี้นะ แสงแดดเนี่ยแดดแค่ตรงนี้เองนะ ใกล้ๆกันเองนะ ถ้าออกไปอ่ะจะแสบจะร้อนแบบปกติอ่ะคือร้อน ร้อนแสงแดดอะเนาะแต่พอเราอยู่ในร่มนะ มันไม่ร้อนนะมันจะเป็นแบบว่าปกติปกติอ่ะ เออไม่ร้อนไม่เย็นไม่ร้อนไม่เย็น มันพอดีพอดีแล้วก็ มันจะมีลมมาหน่อยๆจะมีลมแต่ว่าไม่ค่อยอยากให้มีเพราะว่า ลมร้อนแดดมันร้อนมันก็มาร้อนตัว แต่เปิดพัดลมไม่ได้นะเปิดพัดลมนี่ไอร้อนไอ้นี่เลยเพราะว่าแสงแดดมันแรงมากนะคะ เฮ้ยทำไมเราอยู่ในกล้องนี้เราบอกเราขาวจังเลยต้องมานั่งอยู่ทางแสงแดดใช่ไหมถึงจะดูขาว เมื่อก่อนนี่เป็นคนที่ขาวแต่เป็นคนขาวนะขาวเหลือง ขาวมาก อยู่กรุงเทพขาวมากเลยมาอยู่นี่ <laughs> ดำมากเลย ตากแดดไงขี่รถตากแดดเราไม่ได้แบบว่ามีรถยนต์เนาะเราก็นั่งมอไซค์แล้วก็ รถพ่วงเวลาไปซื้อของอะไรเราก็จะแบบอันนี้มันอยู่ออกแบบกลางแดดไงแดดแดดนะแดดเปรี้ยงเปรี้ยง แดดเปรี้ยงเลย เขา บรรยากาศดีตอนเช้าบรรยากาศดีดีตอนเย็นเนี่ยอากาศเย็น ปู ปูกินข้าวอร่อยไหมเมื่อกลางวัน
อ่า
กินข้าวอร่อยไหม
ข้าวลา
อร่อยเปล่า
กินข้าวอร่อย
อร่อย อร่อยหรือหิว
อืม อืม
โอ้ยอร่อยหรือหิว ทั้งสองอย่างแหละ ก็หลานสาวน้อยใจหลานสาวสัตว์ตักข้าวมาให้
ก็ ไปลูก ไปอยู่ห้องยานขอว่าอย่างนั้นรู้ขาด ก็ตอนนี้กินข้าวร้านรู้ ร้านอะไร
อยู่โรงพยาบาลคืนนึงนอนโรงพยาบาลคืนนึงตอนแรกมันไม่ยอมนอน ไม่ยอมนอนเลยพอขึ้นไปเจอพยาบาลสวยโอ้ยคุยไม่หยุดเลย
พยาบาลสวย
<laughs>
แล้วกันแล้ว
กลับมาบอกว่าอยู่โรงพยาบาลไม่ไอสักแอะเลยนะ
เป็นหมอ
กลับไปอยู่บ้านนี่ไอน่าดูเลยสงสัยแบบว่า เจอพยาบาลลืมไอหรือเปล่า <laughs> เลยถามบอก
อู้น่ะ
ไปนอนโรงพยาบาลไหมผมไม่เอาไม่ไปไม่ชอบ พยาบาลน่ารัก ตลก เขาทิ่มน้ำเกลือเนาะ ทิ่มน้ำเกลือปู
อืม
แล้วก็ไอตอนแรกที่ก็เห็นเส้นนะเนาะผิวคนแก่จะเห็นเส้นง่ายพอเจาะเข้าไป เลือดไม่ออก เออเลือดไม่ออก แล้วเขาก็เลยถามปูถามว่า ปูเจ็บไหม ปูตอบว่า <laughs> เจ็บแต่ทน <laughs> พยาบาลบอกโอ้รู้สึกผิดมากเลย
ก็อดทน
<laughs> ตอบดีมากเลยนะเจ็บแต่ทนเออเอาไงล่ะ เป็นเราเราตอบได้อย่างนี้หรือเปล่า เออปู่แกเก่ง แกเป็นอะไรแกอดทนความอดทนสูง คนที่นี่ความอดทนสูงมาก เป็นอะไรไม่ค่อยบอก นอกจากจะจี้แล้วจี้ถามแกจริงๆ ถ้าไม่ถึงที่สุดนี่ไม่ยอมบอกนะ ต้องคอยดูคอยถาม เขาเก่งเขารักลูกหลานเขาเกรงใจลูกหลาน เห็นเราขายของด้วยแล้วเวลาพาแกไปหาหมอทีก็ต้องปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยเออ แกก็เป็นห่วงเรา ไอเราอะห่วงแกมากกว่า <laughs> ห่วงเห็นแกกินข้าวได้เราก็สบายใจ วันนี้ก็เดินเห็นอากาศได้ละ
แล้ว
จะพาไปวิ่ง100 เมตรไปปะ
อืม
<laughs> ยังไม่รู้ว่า100 เมตรแค่ไหน เราบอกเออไว้ก่อน โอ้ยเดินได้รอบบ้านก็ดีสมถือแล้ว แข็งแรงโอ้ยอายุจะ90แล้ว
อืม
อายุแกจะ90แล้วนะดูสิ แข็งแรงมากอ่ะ แข็งแรงปะ
ก็90แล้วก็
90 แล้วอ่ะ
จริงๆไม่ใช่จะ90แล้ว
แข็งแรงจริงคนที่เนี่ย สังเกตนะแต่ละบ้านนะ คนแก่ที่เนี่ย คือพูดง่ายๆว่าละแวกเนี้ยคนแก่ทั้งนั้นเลยนะ70 80 90แข็งแรงนะ แข็งแรงอายุยืนมากเลย แล้วมันนึกถึงตัวเราไง จะอยู่ถึง60ปะวะ <laughs> ขนาดทุกวันนี้ก็จะไม่รอดอยู่แล้ว <laughs> ทุกวันนี้ก็เหมือนจะไม่รอดอยู่แล้วอะชีวิต <laughs>
ไม่ใช่เลย
วันนี้ก็ถ่ายคลิปแค่นี้แหละ มาขำๆ สนุกสนุกจะได้ให้ดูว่า คนที่เข้ามาเป็นห่วงให้กำลังใจปู่ปู่ดีขึ้นแล้ว
แม่ แม่ปะทองนี่ 110นี่110 ปีเนี่ยมันเรียกงูดูหรอ
เหรอ104 ปี
อืม
แก่กว่าปู่เหรอ
แม่
อ๋อ
แม่ปะทองเนี่ย
อืม
เวลาที่ตายนี่ที่บ่เจ็บบ่ป่วยนะ ไปกินข้าวที่
อืม
บ้านหลาวนะ
อ่าฮะ
กินข้าวมา ไปนอนพักกันเดียวแล้วรั่วไปเลยแหละ
ไปเลย
อืม
คนมีบุญ ใช่ไหม
อืม
ไม่ต้องทรมาน แต่ถ้าหนู
ที่บ่เจ็บบ่ป่วยซะนั่นนะ
ไอ้นี่นะ ถ้าหนูเนี่ยนะ สงสัยจะได้เป็นอย่างนั้นละมั้ง
อืม
เพราะหนูก็ไม่เจ็บไม่ป่วย <laughs> ป่วยจะไปไปเลย
อืม
ถ้าจะไปก็ขอให้ไปแบบไม่รู้ตัวก็ดีนะ
อืม
ถ้าไปแบบว่ากว่าจะรู้ตัวแล้วแบบ
แต่นะ นั่น
<laughs> แล้ววันนี้ขอลาไปก่อนนะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณปู่ด้วยนะคะ จะบอกว่าขอบคุณมากๆเลยใครที่เข้ามาให้กำลังใจปู่นะ ปู่แข็งแรงแล้วนะ และเดี๋ยววันที่ 11 นี้หมอนัด คือเดือนนี้พูดง่ายๆว่าเดินสายเหมือนดารา ไม่ได้ไปไหนนะ โรงพยาบาล <laughs> โรงพยาบาลพาปู่ไปตรวจวันที่ 11 แล้วไปฟังผลวันที่ 14 แล้วหมอนัดไปตรวจวันที่ 13 17 อีก 17 นี่ แล้วก็เดี๋ยววันที่ 18 ก็นัดอีก นัดกันเข้าไป เอาที่สบายใจเลย แล้วก็เพื่อสุขภาพปู่นะคะ ปู่แข็งแรงเราก็สบายใจนะ แต่ก็อาจจะได้ปิดร้าน ปิดร้านบ้างเปิดบ้างปิดบ้างเปิดบ้างกลับมาตอนไหนก็เปิดตอนนั้นไลฟ์สดก็กลับมาตอนไหนว่างตอนไหนก็ไลฟ์ตอนนั้น คิดว่าจะพกอาหารเสริมไปโรงพยาบาลด้วยนะ ไปแอบไลฟ์อยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งอะไรประมาณเนี้ยเออระหว่างพาปู่ไปรอหมอให้ปู่รอหมออยู่ข้างในเราก็ออกมาไลฟ์ข้างนอก <laughs> นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าใครชอบใคร คลิปนี้ถ้าถูกใจทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย